สวัสดีครับ ทุกคนยินดีต้อนรับ ช่องเดอะคิดปาร์ตี้เกี่ยวกับ The Sims Mobile อี พี หนึ่งแฮชแท็กหนึ่งนะครับ วันนี้ The Sims Mobile ก็ Holiday Christmas Snow ดาวนะครับ โอเคครับบ้านผมมีสองชั้น เราก็จัดแล้วเปลี่ยนเสื้อเขาแล้ว บ้านผมจัดสวยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาทำ quest Sweet Holiday ละกัน เราจะพยายามทำไปเรื่อยๆนะครับ เราจะเอาคนนี้ละกัน นี่นี่นี่เดี๋ยวมาจากที่นี่เองเหรอ ตอนนี้เรายังทำไม่ได้นะครับ เราก็ใส่อะแล้วก็ไม่สามารถใส่ใช้แบงค์ เสียง เสียงเพลงคริสต์มาสจากคาเฟ่นี่ เสียงผิดปกติไปนะครับ จริงๆผมว่าเพลงคริสต์มาสไม่ใช่อย่างนี้นะ ต้อง ผมทำไม่เป็นนะ ตอนนี้เรายังทำไม่ได้อยู่ก็คือเราจะรอไปหลายๆครั้ง เราก็จะมาทำ quest ต่างๆกันก่อน ฮัลโหล baby เนี่ย ผมยังไม่ได้ซื้อโซนิเจอร์เฮ้ยโซนิเจอร์โซนิเจอร์มาช็อปมาครบเลย แล้วตอนนี้เนี่ย การตกแต่งห้องผมก็ตกแต่งไปแล้วนะ ทำไมถึงยังไม่ได้ New You เนี่ยคือ ไปหาสไตล์ของคุณหรือเปล่า ไม่รู้นะ คือเราจะต้องซื้อชุดจากอันนี้แล้วกันนะครับ โอเค อี พี หนึ่งวันนี้เด็กคิดปาร์ตี้ขอเป็นคริสต์มาสนะครับคริสต์มาสก็คืออะไรมา คริสต์มาสก็คือ วันหยุดแสนหวานหนาวๆแล้วก็มีหิมะตกลงบนฟ้า แนะนำการทำอาหาร กันก่อน ดูสิอันนี้ เป็นไงครับ พวกเนี้ย เก่งมากครับ ก็เป็นเครื่องตกแต่งเครื่องคริสต์มาส อยากได้ครับเลยอ่ะ ต้นไม้ก็มีหลายสีเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวรอแป๊บครับ มีหลายสีเลยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้าสิบโหมีสิบสี่ครับมันมีสิบสี่แล้ว เก่งมากนี่คือการรีวิวคริสต์มาสของเราเรามาทำกิจกรรมต่างๆ กันกับแฟนผมแล้วกันนะ มิวและก็ ย่อย มิวแล้วย่อยไหนแดรี่ โอเค เราจะมานั่งคุยกันอะไรตรงนี้กันก่อนนะ มานั่งเรียนหนังสือกันด้วยกัน อันนี้มันเรียกว่าคริสต์มาส เราจะทำสมมติวันนี้นี่คือ quest ความรักเรื่อง quest ความรักคริสต์มาสหิมะ ก็คือเราจะเล่นหิมะด้วยกันเนี่ย โอเค คิดว่าจะถูกนะ โอเค ตอนนี้เราก็มานั่งคุยกันดีกว่านะครับ เรามานั่งคุยกันดีกว่า เป็นการธรรมเนียมในวันคริสต์มาสแสนหวาน holiday sweet holiday นะครับ เอาล่ะ เดี๋ยวขอรีวิวบ้านโหหลังใหญ่มาก เดี๋ยวห้องเด็กนะ สมมติว่าผมมีเด็กแล้วกันนะ แล้วก็มีคุณป้าด้วย สมมติแล้วกัน เดี๋ยวผมจะต้องทำ roommate race นี้ได้ โหหลาย quest นะครับ ตอนนี้ภาคเจ็ดแล้ว จะต้องทำ quest กับ New Event แต่ผมไม่เห็นจะมีเลย New Event น่าจะเป็นเกี่ยวกับการทำอาหารแน่แหละ แต่มันไม่ใช่การอยู่ใน Roommate Race ทำอาหารด้วยกันดีไหม ดีละนั้นมาทำอาหารด้วยกันดีกว่า เออเอาเอาแค่สี่ชั่วโมงพอ สี่ชั่วโมงเขายังไหวอยู่อยู่อยู่เอาอันนี้ไปแปดชั่วโมงแปดชั่วโมงแล้วกัน มันจะดีหรือ เออ ไม่รู้นะ เอาตามที่เด็กคิดชอบแล้วกัน ตอนนี้เด็กคิดก็กำลังทำ quest ความรักนะ ทำไก่กับบาร์บีคิวเฮ้ยบาร์บีคิวน่าอร่อย ทีนี้ซุปมะเขือเทศ อบอุ่นไหมอะสำหรับ holiday sweet อะ sweet holiday อย่างเงี้ย มันอบอุ่นดีไหม อบอุ่นดีไหมเนี่ย อบอุ่นแล้วอบอุ่นแคบโอเค เขาบอกเดย์คิดปาร์ตี้แล้ว แล้วเดย์คิดปาร์ตี้จะทำเอาซุปมะเขือเทศ ร้อนร้อนอุ่นๆอีกแล้วแอมไม่แน่ใจนะครับว่าจะเพิ่มความอุ่นๆนะครับ เพราะว่าเด็กคิดชอบกอดเพื่อนๆมากเลยนะ มันจะอบอุ่นขนาดไหนนะครับ แล้ว ตอนตอนเด็กๆเนี่ย เขาก็กอดกันนะ ตอนนั้นเด็กที่จำได้เลยในเกมสมมุตินะ สมมติว่าตอนเด็กๆเขาไปเจอกันแล้วกอดกัน <laughs> แต่นั้นเขาน่าจะอบอุ่นกัน เป็น Sweet Holiday ใช่หรือเปล่า Sweet Holiday เราจะได้บ้านขนมปังขิงนะครับ ทำต่อเลยไม่ใช่ผิด อันนะ อันนี้สีฟ้าก็อันนี้สีแดงก็อันนี้นะ เด็กคิดทำอย่างเงี้ยเพื่อจะได้เหมือนบ้านสวยๆเนี่ย แล้วก็มาทำ quest คู่รัก Holiday Christmas หิมะกันก่อน หลังจาก quest นี้จบแล้วเด็กคิดจะไปทำ quest ของจริงนะครับ แต่เราจะต้องทำเร็วๆหน่อย quest นี้เด็กคิดไม่รู้จะมีเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวจดบันทึกไว้เลย เด็กคิดเพิ่งไปคุยกับเพื่อนที่ที่ Market Square มาเอเดี๋ยวเรามาดู คนนี้โอ้เอ้ยเก่ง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 โชว์ฝีมือเลยเนี่ยเป็นอันดับชั้นหนึ่งชั้นยอดนะครับชั้นยอด ชั้นยอดเยี่ยมนะ แต่คิดปาร์ตี้ก็ แนะนำมาแค่นี้แหละ ชั้นยอดทำอาหาร ไปทำอย่างอื่นได้หรือเปล่าครับก็ได้โอเค เช็ดโต๊ะมีไหมเนี่ยเช็ดโต๊ะโอ้มีนะอุ้ยไม่ใช่ มาเช็ดโต๊ะข้างนอกไม่ได้นะเราต้องกินอาหารข้างนอกทำไมข้างนอกนี้เอาไว้นั่งเล่นนะครับข้างนอกนี้เอาไว้นั่งเล่น โอเค เดี๋ยวเด็กคิดจะพาไปดูรีวิวบ้านทางหลังดีไหม ได้เลยครับอันนี้ อันนี้สวยกว่าอีกอ่ะสวยกว่ามาก ทางเข้าประตูทำไมมันกว้างขนาดนี้เดี๋ยวคนเข้าบ้านหรอก โอ้สวยสวยสวยตรงนี้สวยงามมาก เลยคิดอยากได้ตรงนี้อ่ะ เออ ต้องห้าพันเลเวลสิบแปด จะคิดลบแล้วก็เลเวลสองซีซั่นสองนะ ทำไมต้องขนาดนี้ด้วยเนี่ย งงไม่รู้ จะจ่ายเงินเอามาจะจ่ายเงินอย่างเงี้ยจะจ่ายเงินเท่าสี่พันบาทก่อน แล้วมาเก็บซื้อใหม่อย่างเงี้ยเดี๋ยวคิดเล่า เพื่อนๆเข้าใจปะไม่เข้าใจหรอก โอเคครับแล้วก็รีวิวบ้านเดี๋ยวเราจะกลับไปดูพวกเขาก่อน
ตามใบเตือนถ้าเบี้ยต่ำกว่าหมื่นใช้ตามสุทธิต่ำกว่าหมื่นใช้ตามใบเตือน
อะไรอ่ะ เออ
ถ้าสุทธิสูงกว่าหมื่น
โอเค เราเข้าใจแล้วว่าเราทำยังไงนะครับ โอเคโอเคเข้าใจกันเราเข้าใจ เด็กคิดจะพาไปดูบ้านน่ารักน่ารักกว่านี้ นี่เด็กคิดปาร์ตี้ชอบมากเลยนะบ้านนี้ก็ใหญ่กว่าด้วย
ถ้าสุทธิต่ำกว่าหมื่น
ตาดา บ้านคริสต์มาสแสนหวานอุ้ยเอ้ยดูในบ้านสิ
ไม่ใช่เบี้ยหมื่น ยังไงเบี้ยก็ต้องหมื่น
นี่
กว่า
อันนี้
เจ็ดแปด
และก็อันนี้
เออถ้าพี่เจ็ดแปดเดี๋ยวพี่ก็จะเป็นเรื่อง
เยี่ยมเยี่ยมยอดยอด เลยนะครับ ตอนนี้เราก็พัก ให้ซิมอยู่ทำงานก่อนนะครับแล้วก็พักก่อน นะครับแล้วก็พักก่อนเฮ้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเด็กคิดจะมีชั่วโมงนี้นะพักด้วย พักนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันว่าตอนทำงานจะเป็นอย่างไรนั้น เราก็พาเขาไปเที่ยวกัน นะครับเราก็จะพาเขาไปเที่ยวกัน เราจะมาคุยต่อหน้าคนอื่นแล้วกันนะ อ่ามาคุยต่อหน้าคนอื่นว่า ฉันรักคุณนะ ฉันรักคุณนะเอ้ย ถ้าเผลอพูดถ้าเขาเผลอพูดเนี่ยคนอื่นก็จะมารักเขาเลย
ค่ะ
นี่เช่นตัวอย่างนะครับโอเคครับถึงเวลาจะไปทำงานแล้ว
ซองจาก ไทยธนชาต
อุ๊ยไม่ใช่ผิดที่นี่เอาผิดที่เอาไม่ใช่
วิชาการ
เดี๋ยวคิดวุ่นไปหมดแล้วเนี่ย
นี้
กลัวเมาจัง
ทำแล้ว
อ่ะทำงานทำงานโอ้ยพักก่อนนะกันโอ้ยเรื่องนี้ขอ ยุ่งยุ่งให้จบเร็วๆทีเถอะนะครับโอเค
ค่ะ
ที่เหลือเดี๋ยวคิดจัดการเองนะครับพบกับคลิปต่อไปนะครับแล้ว holiday คริสต์มาสต่อไปนั้นจะเป็นอย่างไร ก็สวัสดีครับแล้วนะ